สวัสดีค่ะทุกคนผมก็จะมาแจ้งเรื่องการลงคลิปของผมเนาะคือผมอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปเพราะว่าผม มีเหตุผลบางอย่างก็คือผม หมกมุ่นอยู่กับเรื่องงานศพของคุณตาผมนะครับ ที่เพิ่งเสียไปเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน เมื่อกี้นี้เองเมื่อ2 วันที่แล้ว แล้วก็ ผมมีเรียนออนไลน์ แต่ผมโดดใช่ ผมไม่มีปัญหาเรื่องเรียนออนไลน์นะเพราะผมโดด แล้วก็วันที่ 14 มิถุนายนเป็นวันเปิดเทอมของผมนะคะ แล้วคนในครอบครัวผมจะ ขออนุญาตยึดโทรศัพท์ผม แล้วก็ผมจะพยายามลงคลิปนะคะ ผมมีงานศพด้วยแหละผมก็ไม่ค่อยอยากพูดมาก เดี๋ยวเสียงมันดังเพราะว่าวันนี้จัดงานศพอีกแล้ว แล้วก็ผมโดนสั่งเปลี่ยนเวลานอนจากที่ปกติผมนอนประมาณตอน ตี 4ตี 5เนาะเขาก็จะย้ายเวลาผมให้มานอนตอน 2-3 ทุ่มนี้เอง แต่ผมจะพยายามลักหลับนะครับ <laughs> ก็ไม่ต้องสงสัยถ้าเกิดจู่ๆผมไม่ลงคลิปเนาะเพราะว่าผมก็มีเหตุผลแค่นี้แหละ ผม ป่วยด้วยแหละ ก็เหตุผลเดิมเนาะว่าผมป่วยนะคะ ก็ไม่อยากจะพูดอะไรมาก โอเคฮะ จบแค่นี้นะคะ ก็ไม่อยากจะพูดมากแล้ว บายฮะ